สวัสดีครับมาแล้วครับรายการ Doctor Car ครับออกมาช่วยสังคมในเรื่องของรถยนต์เหมือนเดิมครับทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม 45 ท่านก็จะได้พบกับพี่หมอ Doctor Car ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 นี่แหละครับนะครับเป็นรายการที่ช่วยเหลือท่านในเรื่องของประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนะครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Doctor Car Channel หรือว่าใน Facebook Doctor Car ครับนะครับก็เป็นรายการที่เอาประสบการณ์ของช่าง 30 กว่าปีครับมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับวันนี้คุยกันเรื่องง่ายๆเลยครับเรื่องของฟิล์ม นี่นะครับรถยนต์ทั้งหลายทั้งหมดนี้ติดฟิล์มแต่ฟิล์มนั้นเป็นรอย นะครับเป็นรอยบางทีถ้าเกิดว่าท่านไม่ดูแลปล่อยทิ้งไว้นานๆ อาจจะ กินไปถึงกระจกเลยก็ได้ครับกระจกประตูนี่แหละครับนะฮะถ้าเกิดว่ากินไปถึงกระจกอาจจะต้องเปลี่ยนกระจกทั้งบานก็ต้องเสียเงินแหละครับนะครับงานนี้ประกันไม่เคลมให้ด้วยนะครับถือว่าไม่ใช่อุบัติเหตุมาดูกันครับว่าจะทำอย่างไรพี่หมอจะเอาประสบการณ์ของช่าง 30 กว่าปีมาช่วยเหลือท่านในเรื่องของประหยัดเงินได้ในเรื่องของรถยนต์อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูครับเทคนิคของพี่หมอ Doctor Car ทำอย่างไรแล้วท่านจะเอาไปใช้กับรถของท่านได้เลยพบกันเบรกหน้าครับ มาแล้วครับมาซ่อมรถกันดีกว่าครับวันนี้ไม่ต้องมือเปิดนะครับและก็ใช้อุปกรณ์ที่เลิกใช้แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายๆเลยมาครับตามมา เห็นไหมครับ พกของเหลือใช้ครับนะฮะยังมีชิ้นหนึ่งครับที่ใช้แล้วอย่าทิ้งครับเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ครับเอาละครับมาดูครับนี่แหละฮะ ฟิล์มกรองแสงของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียรถเกาหลีอยู่เมืองไทยต้องติดฟิล์มครับแต่ทีนี้ฟิล์มนั้นใช้ได้ไม่นานเป็นริ้วเป็นรอยเป็นเส้นเวลาที่ท่านเอากระจกขึ้นลงรถสมัยนี้มือหมุนแบบนี้แทบจะไม่มีแล้วครับนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์กระจกไฟฟ้าใช้มอเตอร์กระจกไฟฟ้ากดปุ่มสวิตช์ปุ๊บก็จะลงก็จะขึ้น แต่ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นปุ๊บประจำทุกๆวันเป็นรอย นะฮะนี่แหละครับเห็นไหมฮะดูแบบคร่าวๆครับ ดูเลยฮะ กระจกประตูนี้ใช้ทุกวันเมื่อท่านขับรถใช้รถไม่ว่าจะจ่ายค่าทางด่วนหรือว่าจะเปิดกระจกคุยกับใคร ตรงนี้แหละครับเป็นรอยเป็นเส้น แก้ไขอย่างไรครับ ไม่ได้ยากเลยครับ นี่แหละฮะก็พกอย่างที่พี่หมอบอกครับอันนี้ สักหนึ่งอันนะครับเอาอันเล็กๆก็ได้ครับนะฮะอันเล็กๆก็ได้เพราะว่าพี่หมออาชีพนี้เป็นช่างซ่อมรถก็เลยใช้อันใหญ่ถ้าท่าน จะซื้อมาใช้ก็เอาอันเล็กๆครับครึ่งเดียวก็ได้นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อันใหญ่ๆที่เป็นอาชีพเหมือนของพี่หมอนะครับนี่คือเป็นช่างซ่อมรถครับอีกอันหนึ่งที่บอกเอาไว้นี่ครับ แปรงสีฟันเพื่อที่จะเอามาใช้ ถูในเรื่องของยางรีดน้ำกระจกประตูนี่แหละครับมาดูกันครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดู นะครับเรา ก็ลองเปิดปิดนะครับเปิดปิดดู นะฮะ อู้นี่มีเสียงด้วยออดแอดออดแอดด้วย นะแสดงว่าฝืด เดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับส่วนใหญ่เป็นออโต้ ไม่มีแรง หมดแรงโอ้ยหมดแรงนะครับมอเตอร์อาจจะไม่มีแรงเพราะว่าอาจจะใช้มาหลายปีนะครับรถคันนี้วิ่งเกิน 100,000 กิโลไปแล้วก็อาจจะใช้งานมายาวนานอาจจะวิ่งเกิน 100,000 กิโลมอเตอร์กระจกประตูนั้นถ้ามีการขับรถก็จะใช้ทุกวันนะครับประตูด้านซ้ายอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ประตูหลังอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับทีนี้ประตูหน้าเนี่ยใช้ทุกครั้งเมื่อมีการขับรถนะครับมอเตอร์อาจจะทำงานหนักหรือว่าไม่มีแรงอีกอันหนึ่งครับอย่าไปคิดว่ามอเตอร์ไม่มีแรงตลอดนะครับหรือว่ามอเตอร์นั้นเสื่อมสภาพ อันนี้ต้องเอาไว้ที่หลังครับนะครับในเรื่องของการที่ท่านจะไปซ่อมมอเตอร์หรือเปลี่ยนมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของเก่าหลายตังค์ครับแพงครับแต่ ลองหล่อลื่นดูก่อนนะครับบางทีแล้ว ฝุ่นพวกนี้ครับ มันจะเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยครับจะเป็นเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายนะครับ นี่แหละฮะ มันจะอยู่ในสักหลาดนะครับอันนี้จะเป็นสักหลาดนะครับจะเป็นสักหลาดรีดน้ำนะฮะเวลาที่ ฝนตกๆนะครับตัวนี้จะเป็นสักหลาดเป็นขนนะฮะใช้ไปนานๆเข้าปุ๊บสักหลาดจะโล้นแล้วก็ยางนั้นจะแข็งตัวทำให้เกิดการฝืดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งที่กระจกเป็นรอยฟิล์มเป็นรอยก็คือตัวสักหลาดนั้นจะเป็นขนนะฮะเป็นตัวรีดน้ำ ฝุ่นกรวดเม็ดหินเม็ดทรายนะครับมันจะไปติดอยู่กับสักหลาดในนี้ครับนี่นะฮะ นะครับสักหลาดรีดน้ำเขาเรียกสักหลาดรีดน้ำนะครับตรงนี้เป็นยางนะครับกระจกขึ้นมาปุ๊บเป็นตัวที่ทำหน้าที่รีดเลยครับนะฮะรีดน้ำไม่ให้น้ำนั้นเกาะอยู่ที่กระจกทำให้มองออกไปเห็นได้ชัดเจนนะครับที่เป็นรอยนั้นก็คือพวก กรวดเม็ดหินเม็ดทรายนะครับหรือฝุ่นที่เป็น หินทรายมีการเกาะติดอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดตัวรีดน้ำกระจกดีกว่าครับนะฮะสักหลาดรีดน้ำกระจกนะครับ สักหลาดรีดน้ำกระจกประตู เดี๋ยวกดลงก่อนครับ นี่แหละครับใช้อันนี้นะฮะอันใหญ่เลยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แปรงเลยครับนะฮะ นี่แหละครับ เอาอันใหญ่ก่อนครับ แหย่ลงไปเลยฮะเพราะว่าพวกนี้เป็นขนนะฮะเป็นขนเทียมไม่มีผลอะไรครับเนี่ยฮะ แปรงแบบนี้เองครับนะฮะตรงนี้มีกระจกอยู่ก็อย่าไปสนใจฮะเพราะว่าไอตัว ที่เป็น ใบปัดนะฮะตรงนี้ชิ้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยฮะเล็กๆนิดเดียวเองครับนะฮะพวกนี้เขาจะเข้าไปทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่แหละฮะ ปัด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  ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าหรือว่าอ้าหน่อยอย่างนี้ก็ดีครับใช้นิ้วโป้งนะฮะนิ้วโป้งลูดเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับ ลูดไป ข้างๆด้วยครับนะฮะก็คือกระจกจะขึ้นนะครับตามร่องนี้ นะฮะ นี่ครับกระจกจะขึ้น จะลงตามร่องนี้ครับแล้วก็ปัดนะฮะ ให้ดีก็เปิดประตูไว้หน่อยดีกว่าครับมันจะได้ฝุ่นจะได้ไม่เข้าไปข้างในรถนะครับ นี่นะครับ นะฮะ เสร็จหนึ่งอันนะครับ ต่อไปก็เป็น ละเอียดอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ฮะแปรงสีฟัน นะครับเราก็ รีดนะฮะแหย่ลงไปเลยฮะ กดลงไปครับเอาร่องนอกก่อนแล้วกันครับ ไม่ต้องกลัวกระจกเป็นรอยฮะตรงนี้ นี่นะครับดูกันที่ แปรงสีฟันมันเข้ามาในเนื้อนะฮะเห็นไหมฮะ เข้าไปในร่องเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าขอบจะเป็นรอยนะฮะ ไอ้ด้านนอกไม่เกี่ยวนะครับด้านนอกไม่เกี่ยวนะฮะ ต้องอยู่ด้านในที่หน้าสัมผัสกระจกนะฮะ นี่แหละครับ นะครับถ้าเกิดว่าติดฟิล์มใหม่ๆ ต้องทำเลยนะครับตรงนี้เดือนละ1 ครั้งก็ดีครับถ้าเกิดว่าไม่ทำก็กระจกจะเป็นรอยแบบนี้แหละครับนะฮะนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ ก็ หล่อลื่นครับตะกี้ที่พี่หมอบอกว่าตัวมอเตอร์กระจกนั้นไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงเพราะว่าอาจจะเจอพวกฝุ่นเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดตรงนี้ต้านเอาไว้ก็เลยทำให้ มอเตอร์นั้นไม่มีแรงนะฮะพี่หมอปัดออกเรียบร้อยแล้ว นะครับตะกี้นี้และก็หล่อลื่นนะครับหล่อลื่นด้วยตัว WD40 นี่แหละครับนะครับ WD40 นี้ก็ถือว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับที่หล่อลื่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลหะเรื่องอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ฮะเนี่ยฉีดเลยครับ ฉีดเข้าไปนะฮะการที่เขาดีไซน์ออกมาอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลยฉีดไปเลยครับไม่มีอะไร ที่จะทำให้เสียหายครับตรงนี้เวลาที่น้ำยาเขาหกลงไปเขาก็จะไปออกที่ ตัวน้ำทิ้งนะครับที่ประตูนะฮะอยู่ด้านหลังตรงนี้ไม่ต้องกลัวกัดสีนะครับเพราะว่าตรงนี้ถือว่า แค่แป๊บเดียวฮะแล้วเราก็เช็ดออกนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ทำออกมาสำหรับที่หล่อลื่น นะฮะตัว WD40 อ่ะเรียบร้อยนะครับ ขอเช็ดสีก่อนปื๊ด กับเงาแวบเลยฮะ สีดำนี่กับเงาเลยฮะถือว่าเป็นตัวน้ำยาเคลือบนะครับ โอ้ คราบขี้ไคลออกอีก ผลพลอยได้ <laughs> นะฮะ อ่ะมาลองดูครับ ไงครับเร็วกว่าเดิมไหมฮะ มาปี๊ดเลยครับ ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนมอเตอร์ นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ประหยัดตังค์ได้จริงครับนะฮะแล้วก็ฟิล์มที่เป็นรอยนี้ คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเป็นรอยเยอะนะฮะตัวนี้กระจกเป็นรอยด้วยนะครับ เกิดจากกระจกเป็นรอยด้วย เป็นไงครับเห็นไหมฮะ เสียงเงียบ กำลังดีนะครับลื่นดีรถของท่านที่ใช้อยู่นะครับฟิล์มยังไม่เป็นรอย ก็รีบล้างนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่รีบล้างท่านก็จะเป็นเหมือนกับคันนี้นะครับเผลอๆเข้าไปหาช่างนะครับที่เป็นช่างไฟทำเรื่องของมอเตอร์กระจกประตู ก็ช่างอาจจะเสนอซ่อมหรือเปลี่ยนก็ได้ครับนะครับ เทคนิคแค่ง่ายๆแค่ตรงนี้นะฮะไม่ต้องใช้อะไรมากเลยครับก็คือ แปรง1อันแปรงสีฟันที่ทิ้งแล้วนะครับที่ใช้แล้วและก็นี่อีกตัวครับตัวสเปรย์หล่อลื่นนะครับ WD40 นะฮะการดีไซน์หัวของเขานั้นเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยโอ้โหพี่หมอดรคาใช้กับศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันทั้งหมดเลยครับ นี่แหละครับของเหลือใช้แค่นี้เองครับนะครับก็ทำให้ท่านเจ้าของรถประหยัดเงินได้ครับนี่คือพี่หมอ Doctor Carครับที่ออกมาช่วยสังคมในเรื่องของรถยนต์ประหยัดเงินค่าซ่อมรถในครอบครัวท่านได้นะครับในช่วงหน้ามีอะไรต่อนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับเดี๋ยวพบกับพี่หมอ Doctor Carในเบรกหน้าครับ เห็นไหมครับ จบแล้วครับงานนี้ถือว่าประหยัดเงินไม่ต้องเสียตังค์ครับแต่ต้องเสียฟิล์ม1แผ่นแค่นั้นเองครับนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบไปหาเสี่ยอ้ำครับเสี่ยอ้ำจาก CL อะไหล่ยนต์รออยู่ครับเสี่ยอ้ำนั้นจัดอะไหล่อะไรไว้ให้บ้างนะครับมีรับประกันอะไหล่ต้อง6 เดือนแล้วก็อะไหล่นั้นส่งไวจริงๆครับไปพบกับเสี่ยอ้ำครับ CL อะไหล่ยนต์ครับ สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้จัดมาให้ที่ต้องบอกว่าพี่หมอดรคาชอบมาก
ก็คือ รถปิกอัพอ่ะบางคนเขาไปแต่งเครื่องมาแต่
ไปแต่งเครื่อง
เกียร์เขาไม่ได้แต่งเพราะเขาไม่มีเฟืองเกียร์เราก็เลยจัดเฟืองเกียร์ขึ้นมา
อันนี้เป็นเฟืองเกียร์
เฟืองเกียร์ทำให้ รถที่เขาแต่งพวกดันรางพวกไอไปใส่เทอร์โบมาเพิ่ม
ใส่เทอร์โบเพิ่ม
พวกเนี้ยแต่เกียร์มันไม่ไปจานเดินไม่ไปเราก็มีอัตราทดทุกอย่างเอามาให้เอาตัวนี้ก่อนเลยนะ D-Max OS เขาเรียกรอบ
พวกนี้ ยก ตัวอย่าง
OS
อีซูนี่ตัวลงสนามแข่งเลยเนี่ย
D-Max Common Rail เกียร์ใหญ่ OS ก็คือตัวนี้ผมแก้มาเป็นรูปรุ่นรอบหลังถนนวิ่งหลังถนน เขาวิ่ง
วิ่งหลังถนน
หลังถนนเอาวิ่งชิวๆแต่เร็วกว่าเกียร์เดิมเดี๋ยวผมอธิบายอัตราทดให้นะเกียร์เดิมไอตัวราวล่างเนี่ยมันจะทำมา19
ครับ
25 32 44 ผมก็เลยแก้เป็น10
โอ้โห
17 22 29นะไปเกียร์4อันเดิมมันจะ26ฟันผมแก้มาเป็น23ฟันนะครับ
โอ้
อย่างเกียร์1อันเดิมมันจะ45นะผมแก้มาเหลือ27ฟันเกียร์ 2มันเริ่ม34ผมแก้มาเหลือ24เกียร์3อันเดิม27ผมแก้มาเหลือ22เกียร์5เดิมติดรถมาจะ24
ครับ
49ผมแก้มาเป็น25 41อาจจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมแก้มาอย่างนี้ก็คือเกียร์ 1ก็จะออกตัวเร็วขึ้นจากเดิมอัตราทดเดิมมันจะ4หาน้ำมันมา4ผมแก้เหลือ
ครับ
3.4 อันเดิมของเกียร์2มันจะ 2.3 ผมแก้มาเหลือ 1.78 เกียร์3เดิมมันจะเป็น 1.43 ผมแก้มา 1.26 อย่างเกียร์5เดิมออกจาก5มา
ครับ
0.83 ผมแก้มาเหลือ 0.77 ก็กลับกลายเป็นว่ามันจะเร็วขึ้นทุกเกียร์เลยนะประมาณค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 20% รอบเครื่องก็จะลดลง 20% ถูกต้องรอบเครื่องลดลงแต่ความเร็วเพิ่มขึ้น
20% ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนี่ย
สำหรับพวกที่รถแต่งพวก D-Max เขาเร็วรถรอบวิ่งหลังถนนตัวนี้
ไม่ต้องกลัวรอบเหลือของเครื่องยนต์
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยตัวนี้
โอ้ย ขายดีไหม
ขายดีมาก
แล้วสูตรนี้
ผมเป็นคนคิดเอง
มาต่อ
จานเฟืองท้าย D-Max Common Rail อัตราทดเดิมมันจะเป็นส่วนใหญ่ไป 3.9 3.5 ผมก็เลยแก้มาเป็นอัตราทด 3.0 3.0 ก็คือเดือยหมู 13 ฟันจานใบสี 40 ฟัน D-Max แต่ไล่ไปมีทุกอัตราทดนะ 3.0 3.3 3.5 ผมมีขายหมดนะ 3.7 มีหมด
ไม่ได้มีแค่นี้ แล้วแต่ต้องการอะไร
3.9 4.1 4.3 ผมมีทุกเบอร์นะโทรมาเช็คได้นะอันตัวนี้
ครับ
มิตซูไซโคน มิตซูไซโคนอัตราทดผมก็มีตั้งแต่
ตัวรถ
3.9 3.7 3.5 นะอัตราทดรถเดิมๆของคุณจะเป็น 4.2 คุณจะลดลงมาเบาๆหน่อยก็ 3.9 แต่ถ้าคุณแต่งมาเต็มข้อเลยก็ 3.5 ไป ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง CL อะไหล่ยนต์นะครับ inbox มา
ครับ
CL อะไหล่ยนต์นะฮะทางร้านไม่มี inbox หาลูกค้านะ คุณ inbox เข้ามาเอง แล้วก็ Line @cl-charlie นะครับ เบอร์โทร 022355722ถึง3นะครับ
แล้วมีรับประกันไหม
รับประกันให้ 6 เดือนครับ
เนี่ย 6 เดือนด้วยโอ้โหเอาละครับรถใครนะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์รถกระบะ
ครับผม
ติดต่อเสี่ยอ้ำได้เลยครับ CL อะไหล่ยนต์ที่เสี่ยอ้ำบอก
ครับผม
inbox เข้ามาเลยรับรองว่าได้ของดีไปใช้แน่นอนสุดยอดครับ
ครับ
ครับครึ่งชั่วโมงเต็มๆครับท่านผู้ชมได้ประโยชน์ไปแน่นอนในเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่5แล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี่คือรายการ Doctor Car ที่ออกมาช่วยสังคมในเรื่องของรถยนต์ประหยัดเงินค่าซ่อมรถในครอบครัวของท่านแน่นอนครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car 10 กว่าปีครับที่พี่หมอทำรายการรถยนต์ออกมาช่วยเหลือสังคมนะครับในเรื่องของรถยนต์ขอขอบคุณ FB แบตเตอรี่ทนได้ใจพลังไฟสูงครับออกรุ่นใหม่มาแล้วครับแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่พรีเมียมไฮบริดใช้กับรถหนักๆรถออฟโรดหรือว่าเรือรถบรรทุกนะครับรถที่เป็นงานหนักๆนั้นใช้ได้เลยครับกับ FB แบตเตอรี่ที่พี่หมอเลือกใช้กับศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเปลี่ยนในรถเบนซ์ทุกรุ่นครับนะครับขอขอบคุณ CL อะไหล่ยนต์ครับไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้ตลอดครับมีรับประกันอะไรต้อง6 เดือนครับ inbox เข้าไปได้เลยครับส่งไวส่งเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานจริงๆครับเพราะว่ามีรับประกัน6 เดือนครับขอขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับตอนนี้3บวก work สุดชัวร์กับ2บวก work สุดชัวร์นั้นมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยครับที่คุ้มครองรถที่ตกข้างทางแล้วก็รถที่ตกคลองครับไม่มีที่ไหนครับมีที่บริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทประกันภัยของคนไทย74 ปีในประสบการณ์ของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับขอบคุณลูกหมากเจ็ตลูกหมากของคนไทยที่ส่งไปขายอย่างต่างประเทศตอนนี้กลับมาจำหน่ายที่เมืองไทยแล้วครับนะครับเป็นแบบแพ็กเกจยิ่งถูกเลยครับนี่คือลูกหมากเจ็ตมีรับประกัน1 ปีหรือ 100,000 กิโลครับขอขอบคุณเสี่ยโอครับ SST Auto Part ครับอะไหล่ที่หายากๆครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรุ่นเก่า Mighty X LN 106 หรือว่ารุ่นมิตซูบิชิเฉินหลงจนรถกระบะรุ่นปัจจุบันนี้ก็มีอะไหล่หมดครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่แหละครับ SST Auto Part จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับนี่แหละครับ inbox เข้าไปได้เลยครับไปดูในเพจของสหสินไทยยนต์ครับในแบรนด์ของ SST Auto Part ครับนะครับขอขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM นี่แหละครับเป็นน้ำมันเครื่องที่พี่หมอเลือกใส่กับรถเบนซ์ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันทุกคันครับพี่หมอเองเป็นคนเลือกน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าเมืองไทยนั้นเมืองร้อนพี่หมอรู้ดีครับว่าเครื่องยนต์นั้นต้องการน้ำมันเครื่องอะไรครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นนี่คือน้ำมันเครื่อง DTM ครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับอยู่สุขุมวิท107ปากซอยแบริ่ง68ซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันได้เลยครับขอบพระคุณ สถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint ครับท่านผู้ชมจะติดตามพี่หมอได้ก็ใน Facebook Doctor Car พี่หมอมีไลฟ์สดทุกวันพุธ2ทุ่มและก็ทุกวันศุกร์2ทุ่มครับโทรเข้ามาคุยกับพี่หมอสดๆในเรื่องของอาการของรถยนต์เดี๋ยวพี่หมอจะตอบสดๆครับที่ไลฟ์สด Facebook Doctor Car แล้วก็ใน YouTube Doctor Car Channel เข้าไป Subscribe กันไปสั่นกระดิ่งกันเยอะๆนะครับมีคลิปดีๆที่พี่หมอซ่อมรถไว้เห็นเป็นพันๆคลิปแล้วครับและพบกับพี่หมอ Doctor Car ทางวิทยุคลื่น FM 97 MHz ทุกวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าครับนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Doctor Car พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 และขอให้ทุกท่านรถไม่พังครับนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ